จาน เครื่องเขาทำมาแล้วค่ะ เป็น ที่ตลาดนัด ฟ้าวเต้นออกนี้เบิดได้ล่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟ พระสวามีนะคะ นี่ จัดดอกไม้สวยๆทำเองนะคะ เสิร์ฟแล้วนะ พ่อ เมนูพ่อเมนูเด็ดมาแล้ว เมนูเด็ด ทางสั้น สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายเอาองกินเองเอาไปไง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ แซ่บบ่นี่ ไอ้กินหลายล่ะเสียไปขัวอยู่ ใจบ่ถึงพี่น้องเอ้ยเอามาขัวคือเก่า ได้ประมาณนี้ล่ะ